เปาบุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า พี่จั่นเจาชอบอมโอเล่ เซเลอร์มูนตาเหล่ตกน้ำตาย โดเรมอนไม่มีกางเกง นั่งซาเล้งพร้อมโนบิตะ ไจแอนท์เล่นกีตาร์ไม่มีสาย จบ ป.3 ไม่เรียน ป.4 เรียนไม่ดีเหมือนอิคคิวซัง ดูช้างน้อยชินจังไม่เข้าใจ แม่ก็ใช้ไปซื้อแฟซ่า เดินกลับมาก็โดนหมาเห่า ซุปเปอร์แมนกินข้าวใส่เสื้อลาย เคี้ยวชีเคร็ตใต้ต้นหูกวาง มีหวานเย็นอีกหนึ่งอัน เพื่อตอนเย็นดูทีวีหวานเย็นก็มีสะดวกสบาย แฟซ่าฉันลืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด ขนาดตั้งใจแล้วนะ
แม่
ยังไงคนอย่างฉันก็
กระจาย ฉันลืมมันผิดตรงไหน ท่านเปาตัดสินหน่อยเด้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณที่ดูจนจบจ้า